สวัสดีครับค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ลำโพงแขวง วันนี้ขอให้คุณตั้งใจฟังดีๆ เพราะสิ่งที่เราจะพูดถึง อาจทำให้คุณมองการเมืองไทยเปลี่ยนไปตลอดกาลคุณคิดว่าคะแนนนิยมพละการเมืองมาจากนโยบาย หรือมาจากพลังที่มองไม่เห็นคำตอบอาจทำให้คุณต้องอึ้ง ในตอนนี้เราจะพาไปเจาะลึกแรงสั่นสะเทือนใหม่ในภูมิทัศน์การเมืองไทย กระแสคะแนนของพันธประชาธิปัตย์และอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่กำลังพุ่งขึ้นอีกครั้งในภาคใต้ จากการกลับมาของกลุ่มแฟนคลับยุคเก่าที่ถูกดึงดูดด้วยการฟื้นคืน อุดมการณ์ของพันครับอย่างชัดเจน แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะแม้โพลแบบบัญชีรายชื่อจะดูดีแค่ไหน ปัจจัยตัดสินจริงยังคงเป็นสสเขต ที่ระบบ2ใบเลือกตั้งทำให้การซื้อเสียงเนี่ยยังเป็นเกมที่ใครก็หลีกไม่พ้น จึงเกิดภาพเปรียบเทียบชัดเจนระหว่างพระรักที่ใช้เงินและอิทธิพล กับพระคะที่ยืนหยัดในความสุจริต ซึ่งกำลังเป็นกระแสใหม่ของสังคมไทย ท้ายที่สุด การวิเคราะห์ชี้ว่าประเทศไทยกำลังขยับเข้าสู่ยุคที่ผู้คนเรียกร้อง การเมืองไม่สีเทา การเมืองที่ชัดเจน โปร่งใส และยืนบนหลักศีลธรรมมากกว่าผลประโยชน์ ถ้าคุณอยากรู้ว่ากระแสใหม่นี้จะเปลี่ยนเกมเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างไร อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ช่องลำโพงแขวง เพื่อไม่พลาดทุกมุมลึกของการเมืองไทยครับค่ะ
สวัสดีค่ะ สถานการณ์การเมืองเนี่ยบางทีก็เหมือนหนังลึกลับนะคะ มีปมให้เราต้องคอยแกะตามอยู่เรื่อยๆ อย่างวันนี้เรามีบทวิเคราะห์การเมืองภาคใต้ที่น่าสนใจมากอยู่ในมือ คือเปิดมาด้วยข้อมูลที่ น่าประหลาดใจเหมือนกัน ผลสำรวจล่าสุดบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กลับมามีคะแนนนิยมเป็นอันดับหนึ่งในภาคใต้อีกครั้ง ฟังเผินๆก็เหมือนเป็นข่าวดีของพรรคนะคะ แต่บทวิเคราะห์ชิ้นนี้กลับชี้ว่าคะแนนนิยมที่เห็นอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตา และไม่ได้การันตีชัยชนะในสนามเลือกตั้งจริงเลยแม้แต่น้อย มันเป็นไปได้ยังไงที่พรรคจะฮิตเป็นอันดับหนึ่งแต่ก็ยังเสี่ยงที่จะแพ้ได้ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันค่ะ เราจะเจาะลึกกันว่าอะไรคือช่องว่างระหว่างคะแนนนิยมกับคะแนนเลือกตั้ง และสมรภูมิการเมืองครั้งหน้ากำลังจะเปลี่ยนโฉมไปทางไหน เริ่มกันที่ปมแรกเลยนะคะ ผลโพลของนิด้าบอกว่าคนใต้ยกให้คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกอันดับหนึ่ง แล้วพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้คะแนนนิยมพรรคอันดับหนึ่งเหมือนกัน มันเกิดอะไรขึ้นคะ ทั้งที่การเลือกตั้งครั้งก่อนผลงานก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ คะแนนพวกนี้มันมาจากไหนกัน
ครับ บทวิเคราะห์ใช้คำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลย เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ถ่านไฟเก่า คือต้องเข้าใจก่อนว่าพรรคประชาธิปัตย์กับคนใต้ มันมีความผูกพันกันมายาวนานมาก เหมือนเป็นสถาบันทางการเมืองเลยก็ว่าได้ แต่ช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความผูกพันนี้มันจางลงไปเยอะ ฐานเสียงเดิมก็แตกกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง
แตกไปทางไหนบ้างคะ ทำไมถึงทิ้งบ้านเก่าไป
ก็แบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่อาจจะผิดหวังกับการเมืองภาพรวม แล้วก็หันไปสนับสนุนขั้วอำนาจเดิมในตอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของคุณประยุทธ์หรือคุณประวิตรก็ตาม คือมองหาความมั่นคง หรืออาจจะเป็นผลประโยชน์เฉพาะหน้ามากกว่าอุดมการณ์
อ๋อ
ส่วนอีกกลุ่มที่ยังยึดมั่นในอุดมการณ์แต่รู้สึกว่าประชาธิปัตย์ในตอนนั้นจุดยืนไม่ชัดเจน กลุ่มนี้ก็เลยเทใจไปให้พรรคส้มหรือพรรคก้าวไกลในขณะนั้น
เพราะมองว่าตอบโจทย์เรื่องการเมืองเชิงอุดมการณ์ได้ชัดกว่า
ใช่ครับว่าอย่างนั้นเลย
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าแฟนคลับดั้งเดิมแยกย้ายกันไปตามทางของตัวเอง
ถูกต้องครับ แล้วการกลับมาของคุณอภิสิทธิ์ในรอบนี้มันเปรียบเสมือนการส่งสัญญาณเรียกกลับบ้าน เป็นการกลับมาของผู้ที่ยึดมั่นในอุดมการณ์ดั้งเดิมของพรรค มันเลยไปปลุกถ่านไฟเก่ากองนี้ให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง กลุ่มผู้สนับสนุนเก่าๆที่เคยแยกย้ายกันไป ก็เริ่มรู้สึกมีความหวัง เริ่มเห็นทิศทางที่คุ้นเคย เลยพร้อมใจกันกลับมาสนับสนุนทำให้คะแนนนิยมในโพลพุ่งพรวดขึ้นมาทันที
โอเค ภาพของถ่านไฟเก่านี่ชัดเจนมากเลยค่ะ มันอธิบายที่มาของคะแนนนิยมได้ดี แต่เมื่อกี้ที่เกริ่นไว้ว่ามันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตา และนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีก คือคะแนนนิยมจากโพลอาจจะไม่ได้แปลว่าได้สสเขตเพิ่มขึ้น มันเป็นเพราะอะไรคะ
นี่คือหัวใจของเรื่องเลยครับ มันอยู่ที่ระบบการเลือกตั้งบัตร2ใบของเรา ใบแรกคือบัตรเลือกพรรคหรือที่เราเรียกกันว่าปาร์ตี้ลิสต์ ซึ่งคะแนนโพลของนิด้าเนี่ยสะท้อนความรู้สึกของคนต่อพรรคในภาพรวมได้ดีมาก คือคนใต้ยังรักยังผูกพันกับแบรนด์ประชาธิปัตย์แล้วก็เชื่อมั่นในตัวคุณอภิสิทธิ์ แต่พอมาถึงบัตรใบที่2
บัตรเลือกสสเขต
ใช่ครับ บัตรเลือกคนที่จะมาเป็นผู้แทนในพื้นที่ ซึ่งปัจจัยในการตัดสินใจมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ บทวิเคราะห์ยกตัวอย่างที่เห็นภาพและค่อนข้างจะเจ็บปวดสำหรับคนทำการเมืองเชิงอุดมการณ์เลยนะฮะ คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งคนเดิมเนี่ยแหละครับ อาจจะกาให้พรรคประชาธิปัตย์ในบัตรปาร์ตี้ลิสต์ด้วยความรักความผูกพัน
แต่พอหยิบบัตรเลือกสสเขตขึ้นมา บทวิเคราะห์บอกว่าอาจจะรับเงิน 2,000 บาท แล้วไปกาให้ผู้สมัครจากพรรคอื่นแทน โห มันตรงไปตรงมาขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันคือความเป็นจริงของการเมืองในหลายพื้นที่เลยครับ นี่คือจุดที่การซื้อเสียงหรือที่ในวงการเรียกว่ากระสุนดินดำเข้ามามีบทบาทสำคัญ มันแสดงให้เห็นว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถแยกแยะความรู้สึกส่วนตัวที่มีต่อพรรคออกจากการตัดสินใจเชิงผลประโยชน์เฉพาะหน้าได้
แปลว่าเขามีความซับซ้อนในการคิดพอสมควรเลยนะ คือฉันรักพรรคเธอนะ แต่ฉันจะเลือกคนของอีกพรรคหนึ่งเพราะเขาให้เงิน
ใช่ครับ และมันมีข้อมูลเชิงตัวเลขมายืนยันด้วยซ้ำ บทวิเคราะห์ชี้ไปที่ผลการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว ที่มีบางเขตเลือกตั้งในภาคใต้ ผู้สมัครสสคนหนึ่งได้คะแนนส่วนตัวไป 30,000 กว่าคะแนน แต่คะแนนพรรคที่ตัวเองสังกัดในเขตเดียวกันได้แค่ 2,000 คะแนนเท่านั้นเอง
โอ้โห ห่างกันเป็น10เท่าเลย ตัวเลขนี้มันฟ้องชัดเลยว่า คนไม่ได้เลือกเพราะพรรคแต่เลือกเพราะตัวบุคคลหรือปัจจัยอื่นที่อยู่เบื้องหลังตัวบุคคลนั้น
ถูกต้องครับ มันคือหลักฐานเชิงประจักษ์ของการซื้อเสียงแบบทิ้งพรรค คือขอแค่ตัวเองรอดได้เป็นสสก็พอ ส่วนพรรคจะได้คะแนนเท่าไหร่ไม่สนใจ นี่คือช่องว่างมหาศาลระหว่างการสนับสนุนเชิงอุดมการณ์กับความเป็นจริงในพื้นที่ ที่ทำให้คะแนนนิยมในโพลไม่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นจำนวนเก้าอี้สสได้โดยตรง
พอเห็นภาพแบบนี้แล้ว มันก็ทำให้เกิดคำถามต่อไปว่า แล้วสถานการณ์แบบนี้มันส่งผลกระทบกับพรรคอื่นยังไงบ้างคะ โดยเฉพาะพรรคส้มหรือพรรคประชาชนในปัจจุบัน ที่ก็มีฐานเสียงในภาคใต้เหมือนกัน
กระทบแน่นอนครับ บทวิเคราะห์คาดการณ์ว่าการกลับมาของคุณอภิสิทธิ์และประชาธิปัตย์ในเวอร์ชันที่เน้นอุดมการณ์มากขึ้นเนี่ย จะเป็นการชนกันโดยตรงกับพรรคประชาธิปัตย์เพื่อแย่งชิงฐานเสียงกลุ่มเดียวกัน
กลุ่มไหนคะ
คือกลุ่มชนชั้นกลาง คนเมือง คนรุ่นใหม่ในภาคใต้ที่ตื่นตัวทางการเมือง และต้องการการเมืองที่ขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์ครับ
หมายความว่าก่อนหน้านี้คนกลุ่มนี้ไม่มีทางเลือกมากนัก ถ้าไม่พอใจขั้วอำนาจเดิมก็ต้องไปพรรคส้ม แต่ตอนนี้มีประชาธิปัตย์ยุคคุณอภิสิทธิ์เข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก
ใช่ครับ มันเหมือนกับการแย่งชิงตลาดการเมืองอุดมการณ์กันเอง ทำให้พรรคประชาชนอาจจะเหนื่อยขึ้น เพราะต้องแข่งกับของเดิมที่กำลังพยายามปัดฝุ่นตัวเองให้กลับมาดูดีอีกครั้ง และเรื่องนี้มันก็เชื่อมโยงไปถึงการตัดสินใจของผู้สมัครสสในพื้นที่ด้วย
น่าสนใจค่ะ มันส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้สมัครยังไงคะ
บทวิเคราะห์มองว่าตอนนี้เส้นทางของผู้สมัครสสในภาคใต้จะถูกแบ่งออกเป็น2เลนอย่างชัดเจนมาก เลนแรกคือเลนอุดมการณ์ถ้าคุณอยากจะสู้ด้วยนโยบาย ด้วยจุดยืน ไม่ใช้เงิน ไม่หวังพึ่งกระสุน ใช้แต่กระแสและความเชื่อมั่นล้วนๆ ตัวเลือกของคุณก็คือพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่ก็พรรคประชาชน
แล้วถ้าได้มาสายอุดมการณ์ล่ะคะ อยากจะสู้แบบถึงลูกถึงคนในพื้นที่
ก็ต้องไปเลนกระสุนครับ ถ้าคุณเป็นผู้สมัครที่เชื่อมั่นในทักษะของตัวเอง มีเงินทุนหนา มีเครือข่ายอิทธิพลในพื้นที่ บทวิเคราะห์ก็ชี้ไปที่พรรคภูมิใจไทย หรือพรรคกล้าธรรม เป็นทางเลือกสำหรับคนที่เน้นการต่อสู้ด้วยกระสุนดินดำมากกว่ากระแสพรรคในภาพรวม
เหมือนบังคับให้นักการเมืองต้องเลือกข้างเลยนะคะ ว่าจะสู้ด้วยกระแสหรือจะสู้ด้วยกระสุน
ใช่ครับ การแบ่งเลนแบบนี้มันก็เหมือนการจัดระเบียบสมรภูมิการเมืองภาคใต้ใหม่เลย
บอกว่ามันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันกำลังจะกลายเป็นการต่อสู้ระหว่างการเมืองสีขาวกับการเมืองสีเทา
ใช่ครับ นี่คือธีมหลักที่บทวิเคราะห์นำเสนอเลย เขามองว่าตอนนี้ความคิดของประชาชน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ก้าวล้ำนำนักการเมืองไปไกลแล้ว วิธีการเมืองแบบเก่าๆ อย่างการซื้อเสียง หรือการใช้ระบบบ้านใหญ่
ขอขัดจังหวะนิดนึงค่ะ เพื่อให้เห็นภาพตรงกันคำว่าบ้านใหญ่ในบริบทการเมืองไทย มันก็คือกลุ่มตระกูลการเมืองที่มีอิทธิพลสูงในจังหวัดนั้นๆ ใช่ไหมคะ แบบว่าคุมคะแนนเสียง คุมทรัพยากร เหมือนเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ในพื้นที่
ใช่เลยครับ เป็นเหมือนศูนย์กลางอำนาจและการจัดสรรผลประโยชน์ในระดับท้องถิ่น ซึ่งบทวิเคราะห์มองว่าอิทธิพลของทั้งการซื้อเสียง และระบบบ้านใหญ่กำลังจะหมดความขลังลงเรื่อยๆ เพราะผู้คนโหยหาการเมืองที่โปร่งใส และมีจุดยืนชัดเจนมากขึ้น
แล้วมันเปลี่ยนไปเป็นการเมืองสีขาวปะทะสีเทาได้ยังไงคะ
มันคือการเปลี่ยนกรอบการต่อสู้ครับ ถ้าจำการเลือกตั้งปี 66 ได้ กระแสหลักคือมีลุงไม่มีเรา เป็นการแบ่งขั้วระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายอำนาจนิยมเดิม หรือถ้าย้อนไปไกลกว่านั้น ก็เคยมีพรรคเทพพรรคมาร แต่บทวิเคราะห์ชี้ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า สมรภูมิจะเปลี่ยนไปเป็นมีเราไม่มีเทา คือการประกาศตัวว่าพรรคชั้นนี่แหละ คือฝ่ายที่ขาวสะอาดโปร่งใส และอีกฝั่งคือการเมืองสีเทาๆที่มีผลประโยชน์ทับซ้อน
และเราก็เริ่มเห็นสัญญาณนี้ชัดขึ้นเรื่อยๆ จากการตลาดทางการเมืองของแต่ละพรรคแล้วด้วย ในบทวิเคราะห์ก็ยกตัวอย่างไว้หลายพรรคเลย
ใช่ครับ ชัดเจนมาก อย่างพรรคประชาธิปัตย์ก็เริ่มใช้สโลแกน ฟ้าใสไล่เมฆเทา เป็นการประกาศจุดยืนว่าจะกลับมาเป็นการเมืองที่โปร่งใส ขณะที่พรรคประชาชนหรือพรรคส้มเดิม ก็มีแนวทางมีส้มไม่มีเทา เป็นจุดขายหลักของพรรคมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ที่น่าสนใจมากคือพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์ที่เพิ่งได้นักวิเคราะห์การเมืองอย่างเสี่ยแมว หรือคุณสมคิดเชื้อคงเข้าไปร่วมทีม ก็มีการรีแบรนด์ครั้งใหญ่เลยนะคะนะเนี่ย
ใช่ครับ ทุกพรรคพยายามจะช่วงชิงพื้นที่สีขาวนี่มาเป็นของตัวเอง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เหมือนกับว่าทุกพรรคกำลังพยายามรีแบรนด์ตัวเองให้เป็นสินค้าออร์แกนิกในซูเปอร์มาร์เก็ตการเมือง แต่ปัญหาคือผู้บริโภคอย่างเราจะรู้ได้ยังไงว่าใคร clean จริง ใครแค่เปลี่ยน packaging ให้ดูดี
นั่นคือคำถามสำคัญเลยครับ มันคือการช่วงชิงภาพลักษณ์ที่ชัดเจนมาก และน่าจะเป็นสมรภูมิหลักในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปสิ่งที่เราเจาะลึกกันในวันนี้ได้ว่า เราเริ่มต้นจากปริศนาที่ว่าทำไมคะแนนนิยมอันดับหนึ่งของประชาธิปัตย์ในภาคใต้ อาจไม่มีความหมายในสนามจริง ซึ่งเราก็ได้คำตอบแล้วว่า มันเกิดจากช่องว่างระหว่างบัตรเลือกพรรคกับบัตรเลือกคน ที่ซึ่งกระสุนยังคงมีอิทธิพลสูง แต่ในขณะเดียวกัน ภาพใหญ่ของการเมืองไทยกำลังเคลื่อนตัวไปสู่สมรภูมิใหม่ คือการต่อสู้เชิงภาพลักษณ์ ระหว่างพรรคที่พยายามนำเสนอตัวเองว่า เป็นการเมืองสีขาว กับฝ่ายที่ถูกมองว่าเป็นการเมืองสีเทา
ครับ และประเด็นที่บทวิเคราะห์นี้ทิ้งไว้ให้เราขบคิดต่อนั้นสำคัญมากครับ ในขณะที่ทุกพรรคการเมืองต่างเร่งทำการตลาด แข่งกันนำเสนอตัวเองว่าเป็นการเมืองสีขาว เป็นฝ่ายสุจริตโปร่งใส คำถามใหญ่ที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งต้องเผชิญหน้าก็คือ แล้วเราจะตรวจสอบคำกล่าวอ้างเหล่านั้นได้อย่างไร ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารท่วมท้น และภาพลักษณ์ถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย อะไรคือเครื่องมือหรือมาตรวัดที่เราจะใช้เพื่อแยกแยะระหว่างการเมืองสุจริตของจริง กับสิ่งที่เป็นเพียงแค่การสร้างภาพลักษณ์ทางการตลาดเท่านั้น